คุณพ่อคะ มีคนถามว่า สวดพระคาถาเงินล้านมานาน แต่ยังไม่เคยจับเงินล้านเลยค่ะ
โอ้ เป็นคำถามที่ถามมาหลังไมค์เยอะเนาะลูกเนาะ ว่าหลายคนไม่ได้ฟังคลิปใช่ไหม เอาอย่างนี้ แท้จริงแล้วอ่ะ การสวดมนต์เนี่ยศักดิ์สิทธิ์หมดทุกบทเลย หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์หมด เราจะไปวัดที่ไหนหลวงพ่อสักท่านศักดิ์สิทธิ์ แต่ตัวเราเนี่ยครับที่ไม่ศักดิ์สิทธิ์ ตัวเราที่ไม่ได้เตรียมความพร้อมให้ตัวเองศักดิ์สิทธิ์ เขาเรียกว่าสร้างฐานบุญ พอเราไปร้องขอหรือเราไปสวดมนต์ เราไปบางคนตั้งใจไปทำบุญ พอรู้ว่า โอ้ ที่นั่นดีที่นี่ดังหรือที่ไหนก็แล้วแต่ไปเพื่อตั้งใจเลย เดี๋ยวจะเอาตังค์ไปทำบุญแล้วจะขอเลยอธิษฐาน ท่านเมตตาทุกคนเลย แต่ถ้าเราไม่ช่วยเหลือตัวเองอะไม่เป็นที่พึ่งของตัวเองอะเราเพียงเราเหมือนเราไปขอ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  หลายคนก็เลยได้รับบ้างไม่ได้รับบ้างเก็ตไหมครับ ทีเนี้ยพระคาถาสวดมนต์บทไหนศักดิ์สิทธิ์หมดเลย แต่ตัวเราไม่ศักดิ์สิทธิ์เพราะเราไม่ได้สมาทานศีลครับ เราไม่มีฐานรองรับบุญเหมือนที่เพื่อนๆได้ฟังคลิปผ่านมา หรือใครไม่ได้ฟังกลับไปย้อนฟังดูนะว่าสวดมนต์มานานทำไมไม่รวยสักที แต่บทพระคาถาเงินล้านเนี่ย พระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านประทานไว้ให้เนี่ย เพราะว่ายุคไหนมันก็ข้าวยากหมากแพงหมดจริงไหมฮะแต่ก็มีคนทั้งรวยอยู่แล้ว หรือว่าคนที่ขาดแคลนอยู่แล้ว ส่วนใหญ่แล้วขาดแคลนจริงไม่จริงครับ ก็เป็นคนส่วนใหญ่ที่เขาเรียกว่าสร้างเหตุมาได้น้อย หรือว่าทำทานบารมีมาได้น้อยทำมาสมาธิมาไม่มากสวดมนต์มาไม่เยอะมาก ดูแลพ่อแม่ไม่ได้ดีมาก ท่านก็เลยให้เป็นเขาเรียกว่าเป็นกำลังใจเป็นของขวัญให้คนอ่ะสวดคาถาเงินล้านยังไงให้ได้เงินล้าน เคล็ดลับง่ายๆนะครับ ให้คุณสมาทานศีลห้าเสกตัวเองให้ศักดิ์สิทธิ์ก่อน แรกๆค่อยๆก่อร่างสร้างตัวศีลอาจจะยังไม่บริสุทธิ์ไม่เป็นไรนะค่อยๆกล่าววาจาว่าฉันจะเริ่มต้นรักษาแล้ว ค่อยๆสร้างขุดอุดซ่อมไป อันไหนที่ไม่เคยทำอันไหนไม่เคยทำได้ค่อยๆสร้างศีลพอฐานดีปุ๊บทีนี้น้อมจิตสวดมนต์กุศโลบายการสวดมนต์คือทำให้เรามีสมาธิครับ สมาธิเนี่ยเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญา พอเรามีปัญญาเราก็เอาปัญญาไปแก้ปัญหาในการเลี้ยงชีพเก็ตไหมฮะแต่ถ้าเกิดเราไม่มีปัญญาไม่มีสติ มันก็มีแต่ปัญหาไงฮะพอมีปัญหาก็ไม่มีปัญญาไปแก้ แล้วเราก็เลยแบบเอออีลุงตุงนางวิ่งจะไปขอร้องใครดีเพราะเราเอาปัญหาไปแก้ปัญหาแต่ไม่ได้เอาปัญญาไปแก้ปัญหาครับ เพราะฉะนั้นนะครับ น้อมจิตสมาทานศีลให้กายบริสุทธิ์วาจาบริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์ในขณะที่เราสมาทานศีลและเริ่มสวดมนต์บทพระคาถาเงินล้าน สวดเพื่อให้เราเจริญสติพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ แล้วเคล็ดลับนะครับ ไม่ร้องขอนะครับ ไม่ร้องขอ สวดเสร็จขอเงินล้าน <laughs> เขาเรียกว่าการทำบุญเพื่อเจือปนโลภะครับ ให้เราสวดเพื่อการน้อมจิตให้เรามีเครื่องอยู่ และถวายเสียงเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา แล้วคุณจะค่อยๆ เริ่มเห็นมหัศจรรย์ว่า ถ้าคุณสวดท่าน หรือพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีท่านให้สวดเก้าจบ สังเกตไหม สวดพระคาถาเงินล้านเก้าจบ บางคนสวดจบหนึ่งเลิกแล้ว บางคนสวดสามบทสามจบเลิกแล้ว บางคนก็สวดจบเก้าจบ สวดมานานแล้วด้วย แต่สวดปุ๊บขอเลยให้ได้เงินล้าน ตั้งใจเพื่อจะสวดเอาเงินล้านเลย เราสวดเพราะมีโลภะครับ มันแตกต่างมากเลยนะ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปนะครับ ให้สวดเพื่อน้อมถวายเสียงเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา แล้วไม่อธิษฐานใดๆ นะครับ ให้ถวายเสร็จปุ๊บ คราวนี้แหละ เราจะมีสงบสติ พอสงบสติปุ๊บ นิ่ง จิตนิ่งเกิดปัญญาครับ เอาปัญญาไปสร้างเหตุ ฟังนะ อันนี้สำคัญนะ เคล็ดลับนะครับ สวดมนต์เสร็จ เราสงบ เราไม่ฟุ้งซ่าน เรามีศีล เราไม่ต้องไปกังวลใดๆ แล้ว สงบ พูดง่ายๆ จิตมันสงบ ก็เอาปัญญาครับ เอาความสงบปัญญาเนี่ย ไปแก้ปัญหา เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น เราอยากได้เงินเพิ่ม เอ๊ะ เราสร้างเหตุเพิ่มหรือเปล่า เราขยันเพิ่มหรือเปล่า หรือเราขี้เกียจเหมือนเดิม หรือเรานอนเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิม แล้วเราอยากรวยขึ้น มันไม่ make sense ครับ การสวดมนต์มีสติมีปัญญาเสร็จ หลังจากนี้ให้สร้างเหตุนะครับ อยากได้อะไรเพิ่มให้สร้างเหตุใหม่ ถ้าคุณเอา 1 บวก 1 เหมือนเดิมมันก็ได้ 2 จริงไหม คุณต้องเอา 1 บวก 9 ครับ คุณจะได้เป็น 10 ไง โอเคนะ สวดมนต์ให้เกิดสติ เกิดปัญญา แล้วก็เอาปัญญาไปสร้างเหตุ ทำเหตุใหม่ถึงจะได้ผลใหม่ครับ และเคล็ดลับนะครับ ให้สวดเก้าจบเป็นอย่างน้อย หลังจากเนี้ยถ้าคุณสวดเก้าจบเนี่ย เวลาจะขาดจะขาดก็มา เงินจะหมดจะหมดก็มา แต่ถ้าหลวงพ่อบอกว่า ถ้าสวดออกเสียงเป็นสวดมนต์ ถ้าปิดเสียงปุ๊บท่านสวดพระคาถาเงินล้านในใจได้ตลอดเนืองๆ นะ โอ้โห เงินไหลมาไม่ขาดสาย ใช้ไม่หมดใช้ไม่ทันเลยนะครับ เพราะคุณมีปัญญาตลอดเวลาไง อ่ะ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ แล้วก็ท่านใดอยากได้บทสวดพระคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ กดลิงก์เข้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ ขอให้พลังบุญบริสุทธิ์จงอยู่กับคุณ และให้ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกทางธรรมไปด้วยกันนะครับ